สวัสดีวันพฤหัสบดีจ้า
แมนการินเกลรดาหลั่งน้ำตาแห่งความดีใจบอกข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรกหลังพยายามกันมาร่วมกว่า 3 ปี บีทัศภาคโอทริปยกครอบครัวเที่ยวฉลองปีใหม่เกือบล่มหลังโควิด -19 กลับมาระบาด
เนสกาแฟเรดคัพเพิ่มอาราบิก้าบดละเอียดเพื่อความหอมยิ่งกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับวันนี้อยู่กับอูนและน้องเอมนะฮะอากาศยังเย็นๆอยู่นะช่วงนี้อากาศหนาวๆอยากจะเดินเข้าไปกอดใครสักคนให้แน่นๆนะฮะ
กอดใครดีคะคุณหนู
แล้วกระซิบที่ข้างหูด้วยว่าขอยืมตังค์สัก 2,000 ได้ไหมโอ้ยช่วงนี้หมุนไม่ค่อยทันเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสวันนี้ก็ต้อง
ใช่
Happy Christmas Eve ก่อนละกันนะคะมาที่ข่าวบันเทิงของเราเป็นข่าวดีกันก่อนเลยนะคะเริ่มต้นวันกันซะหน่อยสำหรับคุณแมนการินค่ะแล้วก็คุณเกลรดาเห็นว่างานนี้เขากลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยเพราะว่าเขาพยายามค่ะพี่อูจะมีเบบีกันมานานถึง3ปี
ถูกต้อง ครับ ฮะ พ่อบ้านใจกล้าของเราวันนี้น้ำยาดีแล้ว
ถูกต้อง ล่าสุดค่ะเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะคะออกมาบอกกับพวกเราว่าศรีภรรยานะคะอย่างคุณเกลเนี่ยตั้งท้องลูกคนแรกสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่งานนี้เขาก็ยอมรับเลยว่ามีการใช้เทคนิคทางการแพทย์เข้ามาช่วยด้วยโดยทั้งหมดเนี่ยเสียเงินไปนับล้านบาท
ครับ ครับ โห
โดยก่อนหน้านี้ค่ะคุณเกลก็มีอาการแพ้ท้องหนักมากเลยนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องลุ้นกันต่อก็คือเอ๊ะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเรื่องเพศของลูกนั่นเองนะคะทั้งคู่บอกว่าตอนนี้ลุ้นไปก่อนละกันแต่ตอนนี้ที่รู้ก็คือคุณพ่อเนี่ย spoil คุณแม่มากๆเลยอยากทำอะไรอยากได้อะไรชี้นิ้วสั่งก็พอค่ะ
มากๆแล้วก็เดินเข้าไปคุณหมอคือเงียบเงียบมากแล้วก็อ่านผลแล้วก็พูดว่า เอ้า ท้องแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยทำให้มันดีใจมากๆ <laughs> เราก็เผื่อไปด้วยค่ะคือไม่คิดว่าแบบเราจะข้ามผ่านจุดนี้ไปได้เลยว่าแบบจะได้ยินคำนี้ออกมาว่าเฮ้ยเราแบบ ท้องอะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็สงสารเขาครับเพราะว่า feel 3ครั้งแรกอ่ะมันเป็น feel ที่ หมอเดินเข้ามาคอตกแล้วก็บอกว่า เออเขายังไม่มานะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมอ่ะก็ยืนรอเขาครั้งที่สี่นะครับหน้าห้องกับเขาสองคนก่อนที่หมอจะเรียกผมอ่ะในสมองผมอ่ะมีแบบ มีความคิดเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดหมอตอบมาว่าเฮ้ย ลูกยังไม่มาอีกอ่ะ ผม จะดูแลเขายังไงแล้วเขาจะเสียใจแค่ไหนอะไรเงี้ยครับแต่มาไม่เคยคิดเลยว่ามันจะข้ามพ้นจากจุดที่หมอบอกไม่มีได้ครับ
โหเราดูรู้สึกแบบยินดีด้วยมาก
ต้องยินดีด้วยจริงๆนะฮะเราก็แบบว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยการใช้วิธีวิทยาศาสตร์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ติดมันก็ไม่ได้100%เนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งมันก็เสียเงินเยอะเหมือนกัน
ๆค่ะ ใช่ แล้วเหมือนพอผิดหวังมา3ครั้งอีกอะถ้าอีกครั้งหนึ่งใจอาจจะรับไม่ไหวแล้วนี่ก็แสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ
ใช่ ครับผมอ่ะไปดูกันที่บ้านนี้ซะหน่อยนะฮะบ้านของคุณบี้กุ๊บกิ๊บนั่นเองนะครับเห็นว่าปีใหม่นี้เนี่ยมี
ค่ะ
plan คือตอนแรกตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะไปแอวเหนือไปเชียงใหม่กันปรากฏว่าก็มีอันต้องเปลี่ยนแปลงนะฮะสรุปจะไปภูเก็ตเพราะว่าคุณบี้เขาก็มีงานด้วยแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันมีข่าวออกมาว่าที่ภูเก็ตก็มีคนติดโควิด
อ่า ค่ะ
-19 ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางบ้านของคุณบี้แล้วก็คุณกุ๊บกิ๊บเองเขาก็หวั่นใจเนื่องจากว่าทริปนี้เนี่ยมีผู้ร่วมทริปกว่า30ชีวิตฮะน้องเอม
อ่า หุยก็
เยอะมาก
น่าเป็นห่วงอยู่นะค่ะ
ไปกันเป็นคณะทัวร์คณะเล็กๆเลยนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าก็คงตัดสินใจจะไปที่ภูเก็ตเนี่ยแหละนะครับแต่ว่ามาตรการของการดูแลแล้วก็ป้องกันก็คงจะต้องทำกันเต็มที่นะฮะเนื่องจากว่าทั้งลูกเองนะครับแล้วก็ตัวสมาชิกในครอบครัวเองเนี่ยเขาไปกันเยอะไงนะครับเนี่ยดูสิมีการใส่เขาเรียกว่าที่คลุม
อืม คลุม ไม่ใช่แค่เฟสชิลอันนี้เรียกว่า
อันนี้คลุมทั้งตัว
ไม่ใช่หมวกด้วยคลุมไปเลยค่ะ
ครับผมอ่ะฟังเสียงคุณบี้ซะหน่อยฮะ
ค่ะไปว่าเดี๋ยววันนี้จะไปภูเก็ตเนาะแล้วก็ไปทำงานด้วยแล้วก็พาที่บ้านไปเที่ยวด้วย นานครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องบินกลับมาถ่ายละครครับคือเนาะด้วยช่วงนี้เนาะจริงๆ จริงๆเราอะยกเลิกจากเชียงใหม่ จริง plan เราจะไปเชียงใหม่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนั้นมันก็มีข่าวที่เกิดแล้วก็วันนี้เราเปลี่ยนเป็นภูเก็ตจริงๆสำหรับเราคือเราตั้งใจอยู่แล้วพาครอบครัวทั้งหมด30กว่าคนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันนะฮะฉะนั้นพี่ว่าทุกคน ทำการป้องกันให้มันดีมากๆพี่ว่ามันก็คล้ายๆจะอยู่กรุงเทพนี้แหละครับตอนนี้เริ่มเป็นกุมภาละ อาจจะต้องไปปลายมกราอย่างนี้ค่ะเพราะว่ามันต้องกักตัว14วันครับจริงๆพี่ต้องไปตั้งแต่กันยาแล้วครับแต่ว่ามันมีละครที่ไทยที่พี่รับไว้แล้วพี่ก็ต้องถ่ายให้เสร็จครับ
อย่างเชียงใหม่นี่คุณบี้เขาก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าจองแบบที่พักไปอย่างเงี้ยเป็นแสนเหมือนกันแต่ว่าสรุปแล้วคุยกันเนี่ยก็คือทางที่พักเขาก็คืนเงินมาให้ครึ่งหนึ่งนะครับคนละครึ่ง
อืม ค่ะ เรียบร้อย ค่ะ คนละครึ่งเหมือนกันนะคะไปต่อที่อีกหนึ่งคนคนนี้ก็เซ็งเหมือนกันเพราะว่าทริปเชียงใหม่ก็โดน
<laughs> ฮะ
cancel เหมือนกันสำหรับสาวนาวนิธิสานาถนั่นเองนะคะงานนี้ต้องบอกว่าเป็นทริปที่จะไปเที่ยวกับแฟนหนุ่มอย่างคุณนิวนั่นเองก็ต้องยอมรับว่าทั้งเซ็งทั้งนอยแบบสุดๆเลยนะคะหลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มกลับมาระบาดอีกหนึ่งครั้งค่ะเขาบอกว่าอุตส่าห์ขอคิวละครนะตั้งใจเอาไว้ล่วงหน้าเลยตั้งใจไปสัมผัสอากาศหนาวสัก3วันค่ะแต่พอมีข่าวเรื่องไวรัสโควิดระบาดอีกระลอกเนี่ยก็เลยต้องยกเลิกไปอย่างน่าเสียดายตอนนี้ก็กำลังเล็งเขาบอกว่าเล็งอยู่จะไปเที่ยวไหนแทนดีค่ะ
ครับ ใช่ เปลี่ยนที่เหรอ
ยุบเลยตุ๊บเลยก็เลยแบบเดี๋ยวลองหาดูว่าจะไปที่ไหนแทนเพราะว่าขอคิวไปแล้วเรียบร้อยไม่อยากเสียคิวเปล่าๆคือน่ะเราคิดว่าช่วงปีใหม่อ่ะคนก็อยากขึ้นเหนือถูกไหมด้วยอากาศด้วยอะไรต่างๆอ่ะคนก็อยากจะขึ้นเหนือแล้วพอมันมีสถานการณ์แบบเนี้ยมันก็ทำให้แบบหลายๆคนอ่ะ plan ล่มหมดเลยแล้วก็โรงแรมก็ถูกยกเลิกแบบเยอะมากคือจากที่จากคนใกล้ชิดที่คุยอะนะคะ มันแบบเสียหายเยอะมากๆเลย
คืออย่างตอนนี้หลายคนน่าจะมี plan ไปเที่ยวกันเนื่องจากว่าจองแล้วก็ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันจำได้ไหมสิทธิ์นี้เนี่ยเงื่อนไขหนึ่งของเขาก็คือถ้าคุณจองแล้วจ่ายตังไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถขอเงินคืนได้นะครับทีนี้เนี่ยหลายคนก็เกิดคำถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้มันมีหลายๆจังหวัดที่อาจจะมีมาตรการหรือบางจังหวัดเองเขามีการแบบว่า
ค่ะ เปลี่ยนแปลง ค่ะ
เคอร์ฟิวด้วยอย่างสมุทรสาครใช่ไหมฮะทีนี้จะทำยังไงเพราะว่าอย่างหัวหินเนี่ยของพี่เนี่ยกำลังจะไปสุดสัปดาห์นี้
ค่ะ เป็นไงคุณโดนไหมคะ
ติดตามกันรายชั่วโมงเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารัฐบาลเขาจะมีเงื่อนไขมีการเปลี่ยนกติกาหรือเปล่าในเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันนะว่าจะสามารถเลื่อนทริปออกไปได้ไหมเพราะว่า
ค่ะ
คนเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ละตอนนี้นะครับอ่ะไปดูกันที่พี่ตุ้ยเกียรติกมลกันบ้างนะฮะคนนี้เขาออกมาบอกว่า
อืม
งานของเขาเนี่ยยังไม่ cancel นะครับเรียกว่าโชคดีเหลือเกินนะฮะ
คืออันนี้เป็นงานเมื่อวานของพี่ตุ้ยเลยใช่ไหม
ถูกต้องนะฮะคือตอนนี้หลายๆงานก็ต่างทยอยกัน confirm นะฮะ confirm ว่า cancel confirm ว่าเลื่อนออกไปก่อนอย่างน้องเอมนี่ก็โดนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ใช่เรียบร้อยค่ะ
ตอนเช้านี่ก็คือ cancel เรียบร้อยตอนเช้าเนี่ย confirm
เมื่อเช้าดีใจกันมากเลยคุยกับคุณอูอยู่อุ้ยเขา
ครับ
confirm นะตอนเย็นเลื่อนเลยจ้ะ
เรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็สำหรับพี่ตุ้ยเองก็บอกว่างานนี้ก็คงจะเป็นงานสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะฮะส่วนงานละครนี่เห็นบอกว่าถือว่าโชคดีมากเพราะว่าปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อว่าทุกคนได้รับผลกระทบจากการระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 แน่นอนและปีใหม่นี้เขาเองก็คงจะนอนเคาน์ดาวน์อยู่ที่บ้านด้วย
ค่ะ
ไม่มี plan ไปไหนตั้งแต่แรกอยู่แล้วพร้อมบอกให้ทุกคนตั้งการ์ดแล้วก็สู้ๆกับเจ้าโควิดด้วยนะครับ
ดีปิดกล้องไปก่อนแล้วโชคดีไปครับผมครับผมก็นี่น่าจะเป็นงานสุดท้ายของปีนี้ฮะครับผมโชคดีที่ไม่ cancel ครับผมดีมากเลยครับใจดีใจมากครับรอบนี้นอนอยู่บ้านครับเขาดาวครับดารานักแสดงนักร้องก็คงจะนัดกันนอนอยู่บ้านครับก็ต้องช่วยกันครับก็ต้องมีความรับผิดชอบซึ่งกันและกันครับผมมันจะได้ผ่านกันไปด้วยกันเพราะเราก็ผ่านมาแล้วรอบนึงเนาะแต่ก็ถ้ามีอุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องช่วยกันเหมือนเดิมก็จริงๆทุกๆคนในประเทศแหละต้องโดนกันหมดแหละแต่ก็ ดูแลช่วยเหลือกันไปครับอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกัน
บรรยากาศตอนนี้พี่อู๋ไม่ว่าจะเป็นวงการไหนเอ็มว่าทุกคน
ครับ
เริ่มวิตกแล้วแหละ
ใช่
เห็น Facebook หลายคนเริ่มบอกว่าพองาน cancel เราก็ต้องเอาเงินเก่ามาใช้ยังไงตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วย
ครับ
รองเท้าที่สั่งมาตอนนี้อยากจะส่งไปคืนมากๆเลยค่ะคุณอู๋
ครับผมขอคืนเงินด้วยนะฮะเขาบอกคืนได้แต่ไม่คืนเงินทำไง <laughs> นะ
<laughs> ขอคืนเงินด้วย ค่ะเอาใจช่วยทุกคนด้วยนะคะให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
ครับผมโอเควันนี้ครบถ้วนนะฮะสำหรับข่าวบันเทิงของเรานะครับขอบคุณด้วยสำหรับเนสกาแฟเรดครับเพิ่มอาราบิก้าคั่วบดละเอียดเพื่อความหอมยิ่งกว่านะครับ
ค่ะ วันนี้เอ็มอูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ